สวัสดีครับผม มื้อนี้นะครับนำแม่วันหน้ามาตัดอ้อยครับผม คุณครับ เห็นตะหลังคุณครับ น่ะแม่วันหน้า พาเพลิน ใส่ยักกองเลยยาย
10
10กองก็100ครับ เนี่ยนั่งเก่งเก่ง ขายยางในยักบาท คือว่ากรีดยาง
กรีดที่ไหน น้ำอยู่หาไฟ
โอ้ย อันขายหนูนี่มันรวยบ่น้อเนี่ย คือว่าเมียกรีดยางรวด คันขายหนูรวยคือบ่อัน
ขยันเนี่ยเราเมื่อย
คุณครับอีกคนหนึ่งครับยายรุ่น เราก็เก่งเก่งมึงเนี่ย ซออ้อยสดอยู่เปื้อดเปื้อดอยู่พุ่น ครับ ครับ อ้อยก็งามครับมึงเนี่ยก้นกับต้นน้อยก็อ้อยโตน้อยก็อ้อยอีก เบิ่งครับแม่วันหน้าเจ้ยเก่งครับ ใบคือหลายถึง งามคือคน นี่ครับเจ้าของสวนเพิ่นครับ
เขาเจ้า
เพิ่น เบิ่งได้อครับ คุณน่ะนาง เบ้ย เก่งเก่ง บ่หยุดจักเมื่อ อิหยัง
9 20 11 22
ส่วนสิฮอด
งานแต่ง งานแต่ง
แต่งผู้ใด เอา ยายไหมเอาผัวเตี้ย ทางใดล่ะผัวเรา อ๋อ อันทอมนั่นบ่ ฮะ ครับผม ให้วันหน้าตัดอ้อยก่อนเด้อครับ บ่กวนนางแล้วล่ะครับ มึงเนี่ย นางเริ่มล้าแล้ว หิวข้าว ไปตำบักหุ่งไปวันหน้า คลิปนี้ก็จบส่ำนี้ล่ะครับ สวัสดีครับ บ่ ให้ถ่ายก็สิถ่าย